อ่านี่ก็เป็นวันกลับนะครับ วันกลับเราก็ต้อง ข้ามลำห้วยนะที่เราจะไปตาดตะเก็ดนะแต่จะมีทางแยก ขวามือนะครับ วันนี้จะต้องเดินขึ้นเขานะหนัก พอสมควรเลย หลังจากข้ามลำห้วยมานะ วันนี้ก็วันกลับจะเดินขึ้นอย่างเดียว
ชันนรกครับชันนรก
ประมาณทัก สามชั่วโมง ชันนะแล้วก็แบกของด้วยจะหนัก
มากครับตอนนี้
วิดีโอ เอาเลยพี่อยากพูดเลยพูดเลย เชิญมามาสักสี่สิบนาทีนะก็จะผ่านจุดบริเวณตาดหินแดงนะครับก็แวะพักถ่ายรูปได้ อ่าเนี่ยมีคน นี่ก็คือบริเวณตาดหินแดงนะชั้นล่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งในส่วนของตาดหินแดงนะครับแล้วก็จะมีชั้นลงสูงอยู่ด้านด้านในนะ อีกชั้นหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเป็นตาดหินแดงนะชั้นบนนะครับ อันนี้จะสูงนะครับหลายสิบเมตรเหมือนกัน เป็นทางเดินผ่านนะครับแต่ว่าต้องแวะเข้ามาหน่อยตรงเอ่อตรงชั้นนี้นะครับ นี่คือตาดหินแดงชั้นบนนะครับชั้นบนใกล้ๆ